ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนยาง หลังบ้านลุงพลนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็เป็นที่ถมที่ลุงพลถมที่เพื่อทำเป็นตลาดถมลุงพลนะครับนะฮะก็ต้องขอบคุณเสื้อเสื้อเมื่อกี้ FC มอบให้เสื้ออะไรเอ่ย
แดนภูไทยละบ่ใช่ไหม
ครับ มีขายแถวนี้ เห็นภูเขานี่ภูเหล็กไฟป่ะดูได้ข้างหลังนี่คืออะไร
บ้านกกอก อันนี้ภูเหล็กไฟครับ
ภูเหล็กไฟที่อยู่ในตำนานนะภูเหล็กไฟนะครับตรงนี้ในตำนานนะครับโอเคตามมาว่ามีอะไรบ้างดูส่วนตรงนี้มาตามมา
นี่ครับ
ตามมานะครับตามมา นะครับ อันนี้เป็นฉากสุดท้ายของการถ่ายผลิตภัณฑ์
ครับ
กาแฟเพื่อสุขภาพวันนี้วันสุดท้ายฉากสุดท้ายแล้วนะครับมาต่ออุ้ย นี่ โอ้ยจับ
นี่ฮะ
แอนนาเบลลงหลุมเลยแล้วฝังเลย
นี่คือหลุมอะไรฮะ
ขุดไปแล้ว เหรอ แล้วมันมีอุจจาระไหมแอนนาเบลลงมาไหม อะไรมันคืออะไรอ่ะ
ไปพี่อุ๊บกระโดดลงไป
เหรอกระโดดเหรอกระโดดได้เหรอ
อ่ะ ได้ครับ
ว้าย
มาเอนาเบลฝัง
ไม่เอา ลงมาอะไรนี่คืออะไร
นี่ไงฝัง
เห็นไหม
ติดเพิ่มไม่เฉย
แล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
นี่ไงครับ
ชวนพี่หน่อย
นี่ลึกความลึกเท่านี้ยังไม่พอครับ
ไม่ได้เดี๋ยว เหรอ
ยังขุดไม่เสร็จครับ
เหรอนี่คือส้วมหรือน้ำบาดาล
ส้วมครับ
เหรอ
ดูปอกส้วมดิครับ
มีเปล่ามีหรือว่า
ไม่มีครับ
แล้วมันไหลมาเดี๋ยว
ยังครับยังทำไม่เสร็จ
ได้นะไม่ลง หนึ่งสอง
ดึงแล้วก็ปล่อยครับ
แข็งแรงมากเลยโอ้โห มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้ ครับนี่ครับเนี่ย
มันขอของเลย
มาตรงนี้ชาไทยโอ้ตรงนี้น่าจัดเดินแบบนะ
อ้าวมือถือไง
นี่ ชาไทยน้าวิ่งเป็นหนังแขกนะ
ครับ
แล้วก็วิ่งอ่ะ มาเลยมาเลย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
<laughs>
นาลีนาลีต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 ี สวยมากเลย โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะนะโอ้ยมีเต็นท์ด้วยมีเต็นท์ด้วยมี โอ้ยตรงนี้ทำเป็น
ก็ของยูทูบเบอร์ครับพี่อุ๊บ
เหรอของ YouTube
ใช่ยูทูบเบอร์เขาจะนอนตรงนี้ครับ
ของยูทูบเบอร์นะครับ ตรงนี้สวยมากสวนยางโอ้โหตอนคืนเขาบอกจะตัดกันตอนคืนใช่ไหมตัดสวนยาง
ใช่ครับ คือวันหนึ่งประมาณ15รอบเลยครับ
เพราะมันไหลตลอดเหรอ
ใช่ครับมันไลฟ์ตลอดครับจะเป็นรอบเป็นรอบ
ครับ ได้ละ เดินแบบได้ไหมอยากเดินอ่ะ
เอาดีครับเดินมาดี
เพราะว่าทุกวันฉันคือรันเวย์เดี๋ยว
เพราะทุกวันฉันคือ
ฝากแว่นตากัน Everywhere every day พูดเลย
Every day อะไร
Everywhere
Everywhere
is my runway
is my runway
of
อุ๊บ
model
ชาไทยได้ไหมชาไทยโมเดล
Thailand
Thailand
ก็
โกกอก
Family
Family
อะไรวะ Fashion
Fashion
Week
Week
<laughs> อ๋อทำไมอ่ะเร็ว
<laughs> เอ้าก็ตามไงครับ
เดิน เป็น เดินตามไหนดิเต้นนี้ไหมอันไหนสวยอันนี้รู้ป่ะมองนี้ป่ะ
นี่ครับไปโพท่าอยู่นี่ ที่นี่นี่เลยโพท่าตรงนี้นี่
ตรงไหน
นี่
ไม่ได้มีจอมปลวก
ไม่ใช่จอมปลวกมันคือตอไม้
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวก็อะไรบวมเป่งไปจอมปลวกไม่เอาไม่อยู่เอาตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย อะไรนะเดี๋ยวนะ
Everywhere everyone Fashion Week
เอาย่าง
กกอก
เอาย่าง
มาเลยครับ
ย้อนแสงไหม
ไม่ครับมาเลยหนึ่งสองสามมา
ย้อนแสงไหม
ไม่ครับ
Everywhere every day is my runway of model Thailand ก็
Everywhere is my runway <laughs>
family fashion week ไหนตีไหนตี <laughs> อึบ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  กี่ตลบอ่ะ
เออได้ครับ
มา
ไปต่อ เดินเดินพี่อุ๊บลองเดินซิกแซกมาดิ นี่ซิกแซกซิกแซกแบบนี้มา
ไม่เจองูนะคะ ฉันเจอกลัวงูค่ะ
นี่ เดินซิกแซกแบบนี้
ฮะ
เอาต้นนี้ซิก
ตีวงเหรอ
ซิก ไม่ซิกซิกแซกไอ้กกไม้มา
เป็นยังไงอะ
ต้นไม้มา
เป็นยังไงอะ
เนี่ยซิกแซกเข้าซิกแซกออก
อ๋อ
<laughs>
เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ
ต้องวอร์มร่างกายก่อนครับก่อนที่จะเข้าฉากนะครับ
เบื้องหลังครูชาไทยกับพี่อุ๊บวิริยะนะฮะ
นี่
นางแบบในสวนยางครับ
จะโดนโจรข่มขืนไหม
โอ้ยอย่ากลัวแล้วครับโจรข่มขืนน่ะ <laughs> นี่
ใครเห็นต้อง วิ่งหนีครับ <laughs>
ไม่ใช่ผีนะคะ
<laughs> กูอย่าว่าคุณแม่ฉัน <laughs> คุณแม่ขอร้อง
ตีวงค่ะตีวงค่ะตีวงตีวง ตีวงค่ะตีวงค่ะตีวงค่ะโอ้ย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 เหนื่อยค่ะ โอ้ย16 11นะคะไม่ใช่16โอ้ย
แข็งแรงมาก
เหนื่อยไม่ที่มันเหมือนมันไม่สม่ำเสมอ
อุ้ยกางเกงสวยอ่ะ
ใช่
กางเกงสวย
เหรออ่ะก็มาจากกรุงเทพ
เหรอ ซื้อใหม่เหรอครับ
ไม่ใช่ซื้อใหม่ของเก่า50 บาทค่ะ
ของเก่า 50 บาท
โอ้คุณจะไทยโคตรเท่เลยใส่สูทสีแดงเนี่ย
เสื้อ เหรอ รอไปด้วย
ปัดโทไปซื้อมาจากไหนครับพี่ต่างประเทศเหรอครับ
อ่ะพี่โจถ่ายหน่อยอ่ะจะได้อยู่ด้วยกันอ่ะพูดหน่อยอ่ะพี่โจถ่ายให้พี่อุ๊บหน่อย
อ่ะ อ่ะ
อ่ะพี่โจ
อ่ะ
อ่ะมาพูดหน่อยอ่ะสไตล์อ่ะเดินคู่กันอย่าเดินคู่กัน
เร็ว เดินแบบเดินแบบ
เดินไปไหนดิ
โอ้มีแว่นด้วย
อ่ะไปไหนเดินไปไหนเดินเข้าป่าเหรอเดินเข้าป่าไหม
เดินไปไหน เดินไปหาพี่โจนี่แหละ
อ่ะ
มา
หลัง นะอาจารย์ ทำไมอ่ะลองน้ำหมากเหรอ ไม่เอา มันสกปรกอ่ะเดิน
หนึ่งสองสามมา
มา Everywhere every day is my runway. Oh model Thailand Gaga Family Fashion Week 90 coming soon. <laughs>
ซูน
อ่ะอีกรอบหนึ่งปึ๊บอ่ะเดินไป มาโพสมาเลยมาเลย เอาสิสู้ตายค่ะเรื่องเดินแบบชั้นบทย่อนค่ะเป็นไงคะคุณโจเดินไหมวันที่2เดินไหม
ได้ครับ
หรอชุดว่ายน้ำนะ
ว่ายไม่เอาครับ
ให้เดิน <laughs> ให้เดินคู่กับหนูนา
ถ้าว่ายน้ำไม่ไหว
ลุงพลมาละมาเหมือนกันเร็ว
ไปครับ
โอเคไปครับไปครับไปครับเอาเลย
มาเลยถ่ายเลยคุณโจถ่ายหน่อย มาแล้วค่ะ
มาต่อครับ
น้ำแบบสวนป่ายางค่ะ ป้าแต่จะไปตีกอล์ฟเหรออะไรอ่ะ
ไม่กรีดยาง
เหมือนไอ้นั่นน่ะนิ้วอ่ะไอ้คืนอะไรที่มันหลับไปแล้วไอ้ไนท์แบร์
กรีดยางอีกแล้ว รับบทกรีดยางอีกแล้ว
อ๋อ
X-Men รับบทกรีดยางอีกแล้วเหรอ
เดินเหนื่อยเนาะที่มาดอน
ทำท่าสัญญาเขาไม่กรีดของเขาหรอก
คือชุดอะไรคะว้าย
ก็
ชุดกรีดยางแล้วมาขี่กันตอนนี้ไง
ไม่ กรีดยาง กรีดยางอยู่
ว้ายสู้กันเหรอ
ให้ ทางไม่เขาเดินมาเลยต้อง
เหมือนไอ้นิ้วอะไนท์แบร์นิ้วที่
ต้องไปกรีดของจริงนะถ้าว่าเขากรีดอยู่เดี๋ยวเขามาเขียนมันไม่ได้ไม่ได้
มาแมงกว่านี้ เดินกันมา
ฮะ
หน้าเขากรีด
เหรอหยิดหน้าชาวไทยเด้
ซื่อๆดู
น่ามันไม่ได้นะ
เหรอ
เป็นเรื่องนะ
แล้วพี่อุ้มทำอะไรกัน เหรอเบื้องหลังไก่เบื้องหลังนะอะไรดูลุงพลขีดทำไงให้ลุงพลสอนพี่หน่อย เหรอว้ายมีฝีมือมากเลย
วา ดก่อนวาดก่อน
หรือไปกรีดของเขาจริงๆ
เหรอ เหรอ
โอ้ยจะทำแค่นี้มันไม่ได้เข้าเนื้อแค่ไรล็อกเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมันจะไหลไหมไอ้น้ำยาง
กรีดอย่างนั้นเลยเหรอ
ไหนลุงพลขา
ลุงพลกรีดยาง
เดี๋ยว มือเพื่อจับไปค่อยๆนะเองค่อยๆนะป้าแต่ขออนุญาตค่ะยาค่ะลุงพลขา ยาค่ะลุงพลขาเบาๆ
เขาจะกรีดยางให้เขาหย่าทำไม
ลุงพลเบาๆค่ะ
ไม่ได้อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเจ็บมือค่ะ
มันลิ้นเบ้าครับ
<laughs> นี่เบื้องหลังนะฮะนี่น่ะเจ้าของกรีดยางในตำนานแห่งกกอกค่ะสมัยก่อนตื่นตีอะไรครับป้าแตนขา
6 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มถึงกี่ทุ่มคะ
6 ทุ่มค่ะ6 ทุ่มถึง
6 ทุ่ม
เที่ยงคืนไง
สว่าง
แล้วมีไหมแบบมากรีดกันแล้วก็โอ๊ยเกิดอะไรก็ไม่รู้ก็มานั่งพอดรักกันกอดกันอะไรก็มีไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มี
<laughs> จริงเหรอ
เสียงมันโล่ง
เหรอ
มีอะไรบ้าง
เหรอมียุงไหม
บางทีอะกรีดถ้ากรีดเยอะก็ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสว่างเลย
เหรอสว่างเลย
ใช่
แล้วคุยกรีดไปคุยกันไหม
โอ้ป้าแตนเป็นสิวพอดีเลย
ใช่ค่ะใช่
เป็นสิว
ก็กรีดไปแล้วคุยกันมีไหมคุยกัน
ก็คุยกับฟังเพลงคุยไป
ผัวค้าผัวขาเมียค้าเมียขาคุยกันไหม
คนละมุมค่ะคนละมุม
เหรอ
คนละต้นเลยเขาอยู่
อ้าว
นี่กรีดฝั่งนู้น
คนละต้น
แล้วเกิดงูวิ่งเจองูทำไงเคยเจอไหมงูไหม
กรีดฝั่งนี้อะไรเงี้ย เจองูก็ปล่อยเข้าไปค่ะ
วิ่งไหม เหรอเจอไหม
เจอค่ะเจอ
เหรอ
เจองูก็เอามาต้มครับ
เจองูลุงพลหรืองูอะไรครับ
งูเยอะไง
เหรองูอะไรอ่ะงูอะไร
ฮะ
งูอะไร
งูในสวนยางค่ะ
<laughs> เราจะคุยกันเรื่องงูอีกนานค่ะอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะป้าแตนขาแล้วป้าแตนกินงูไหม
ไม่กินค่ะเขาไม่ฆ่าสัตว์ตัวนั้น
เหรอดิฉัน เหรอ งูมีสองตานะคะ
ค่ะ
งูสองตางูอะไรอ่ะ
<laughs> งูไล่งูปลางูเลื้อมงูลับ
ถ้าเห็นงูจะบอกว่าอยู่ใครอยู่มันนะคะ
เหรอ ได้เนื้อคู่ เหรอ
ได้แล้วไง
เหรอได้อีกก็ได้ <laughs> ลุงคนนี้ใครกรีดเก่งกว่ากัน
แป๊บหนึ่งค่ะป้าแป๊บหนึ่ง
เอาเลยนะ ใครจะเอาพร้อมเลยนะคะ ใครเข้าก่อนมีสองคนใช่ไหม
เสียงเข้าตัวนู้นใช่ไหมตัวนี้เข้าไหม
สอง นะวันนี้เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังป้าแตนลุงพลนี่คืออาชีพดั้งเดิมของคนทั้งคู่นะครับเซเลบดังแห่งกกอกวันนี้อุ๊บวิริยะรายงานแห่งหมู่บ้านกกอกนะครับเกิดเหตุการณ์สองผัวเมียกลับมากรีดยางกันเหมือนเดิมครับจะเกิดอะไรขึ้นมาดูเลยนะครับในเบื้องหลัง
มาแล้วมาแล้วค่ะ
กาแฟสุขภาพดีติดตามชมนะครับ <laughs> อุบยะรายงานจากช่อง Channel อุบยะค่ะ
ชาไทยชาแนลครับ
เอาโอ้ว่าไงฝากแล้ว
สลับกันทำไม
ฝาก
ฝากช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะมนโอนค่ะ
ไม่ต้องฝากแล้วยอดพวยพุ่งแล้ว ยอดเยอะกระฉูดแล้ว
ชาไทยช่องอะไรครับ
<laughs> ฝากช่องชายไทย Channel นะคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ พี่อุ๊บวิริยะ Channel นะคะ
จะกลับแล้วจะอวยพรอะไรดิฉันเดี๋ยวกลับแล้วค่ะขึ้นชั่วโมงอวยพรอะไรรักกอด
ก็ขอให้ขึ้นเครื่องนะคะ
ทีไอ้ก็กอดได้ทีฉันไม่กอดโกรธแล้วอะ
เป็นกลัวมีดเฉาะค่ะนะ
เอาจริง เหรออะไรฝากอะไรอะไรอวยพรอวยชัยจะกลับแล้ว
ก็ให้กลับทันเครื่องนะคะ วันนี้จะได้ไม่ตกเครื่องอีกนะคะ สงสารแมวที่ห้องนะคะ
เหรอโอเค
ค่ะ
แม่หลบ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะเช่นกันครับ
นี่คือสำคัญที่สุดนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ถ้าไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าอีก
เดี๋ยว จะมาบ่อยๆก็เดี๋ยวเราก็เดินทางมากันบ่อยๆเราจะมาปลูกบ้านอยู่นี่แล้วค่ะป้าแตนขา
ต้องเดินทางปลอดภัยค่ะ
<laughs> จะมากินข้าวป้าแตนทุกวันเลย
และในไม่ช้าพี่อุ๊บเป็นคนที่เริ่มปลูกบ้านที่บ้านกอกๆนะคะ
เหรอ
หลังเบลเลอร์ค่ะ
ดูท่ายืนเขาเลยเหมือนท่ายืนไอ้นั่นปัสสาวะเลยทุกคน <laughs> มันอย่างเงี้ย ทุกคนอยากค่ะ
อะไรกล้องไหมอะไรกล้อง
ไม่ กรีดยางเขาไม่ได้ยืนอย่างนี้นะฮะ
พร้อมแล้วเอาถามเอายังครับเอาคนเอาเลยใช้ไอ้เสียงเงียบป่ะคะเงียบไหมเงียบไหม
ไม่ได้ทำไงคะ
ฮะ หลบกัน นี่ครับ
กรีดยางให้อยู่แต่หยอดน้ำกรดให้เขาแล้วเนี่ยเรา
ก็ประมาณเวลากรีดยางเราจะไม่ให้น้ำย้อย การเก็บภาพพวกนี้เป็นสิ่งนะครับ
ของเนี่ยของตัวนี้ ไม่จ้าเขาก็ใช้กับเรานี่แหละ เขาใช้น้ำกับเราด้วยเลยนะ อยู่ที่เขาด้วยนะ
ก็แปลกเขาทำไมเขาทำกรีด ทำลิ้นใกล้ยางขนาดนี้
เสียเหรอเสียนี่ถือว่าติดนะ
นี่คมมีดไปโดนลิ้นนิดเดียวเลย คมมีด
ทีนี้ถ้
เป็นฟันตะกั่วแตนน้ำยางไม่ออก
าจะตีของคนก็
ถ้าแบบนี้เก็บได้ยังครับเนี่ยครึ่ง
ว่าหนึ่ง
ยังไม่ได้ครับ8
ถ้วยเนี่ยครับ
มีด
อ๋อ
2 อาทิตย์
แต่ถ้าหยดไวก็
8 มีด2 อาทิตย์
2 พักหนึ่ง
ครึ่งเดือนเกือบคร
ครับ
ึ่งเดือนเกือบครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนพอดีครับ2 อาทิตย์ก็วันที่15ของทุกเดือน
แล้วมีการขโมยของหายไหมครับ
ไม่ครับบ้านกกอกกกตูมแถวนี้ยังไม่มีแต่มันเคยมีทางฝั่งนู้น แต่บ้านแกงนาง
อาจจะกลับแล้วอวยพรพี่หน่อยอ่ะอวยพรอวยพรนะวันนี้จะกลับแล้ว2 ทุ่ม
ไม่มีลูกดกค่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีก็ลูก
อืม
อ๋อเหรอคะอ๋อไม่ใช่เหรอ
อ่ะจะกลับแล้วอ่ะบอกว่าเร็ว
ครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องคุณอุ๊บวิริยะชาแนลด้วยนะครับ
ไม่ อวยชัยอวยพร
แล้วก็ช่องของคุณชาไทยชาแนลนะครับ ก็
อวยชัยอวยพร
หลังจากที่คุณอุ๊บได้มารอบนี้นะครับก็เป็นรอบที่อบอุ่นมากนะครับก็ อยากจะอวยพรให้คุณอุ๊บนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้รวยรวยปังปัง ปังอะไรครับปังปริเย่
ปังปุริเย่เฮ้เฮ้เฮ้ขอบคุณคุณป้าแตนครับ
<laughs> ครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะสำคัญค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
สุขภาพต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดค่ะ
ครับ สุภาพมาก่อนกันมาที่หลังเนาะเออ
ใช่ค่ะ
ก็
แต่
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับก็อย่า
ครับ
วีวี
ลืมนะครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะ
ค่ะโอเคครับขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมดื่มวีวีคอฟฟี่ทุกวันนะครับ
ก็วีวีคอฟฟี่
เอายังเอายัง
เอ้า
ทำงานค่ะ
ลืมอวยพรให้เลย
เร็ว
ทำงานได้แล้วค่
ครับ
ชายไม่ต้องหรอก
ผมนะครับ
ะ
ไปทำงานสองคนทำงานก่อนทำงาน
<laughs> ลืมผมเฉยเลย
เออไม่ได้ก็อยู่ในใจอยู่แล้วโอเคครับกี่นาทีกี่นาทีกี่นาที
14 นาทีครับตอนนี้
พอครับปิดกล้องแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ปิดให้หน่อย
วันนี้เยอะแล้วค่ะปิดยัง
ก็ปิดให้ผมดิ
ไหนปิดยังไงอ่ะ
นี่ก็กดปุ่มผมสองมือ
ปิดโอเคนี่
ต้องกดแรงๆครับ